สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว wongwan เกื้อกูลสงฆ์นะคะ วันนี้จะมานำเสนอเรื่องภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะธรณีพิบัติภัยแผ่นดินไหวค่ะ Earthquake นะคะคืออะไรนะคะ Earthquake หรือแผ่นดินไหวนะคะ เป็นภัยพิบัติทางธรรมชาตินะคะ ที่เกิดจากการสั่นสะเทือนของแผ่นดิน อันเนื่องมาจากการปลดปล่อยพลังงานทางธรรมชาติปลดปล่อยพลังงานนะคะ เพื่อระบายความเครียดหรือแรงเค้นหรือ stress นะคะที่สะสมไว้ในภายในโลกออกมาอย่างฉับพลันนะคะ เพื่อปรับสมดุลของเปลือกโลกให้คงที่ค่ะ การเกิดแผ่นดินไหวนะคะ มีสาเหตุมาจาก 2 สาเหตุหลักด้วยกันนะคะ สาเหตุแรกนะคะ คือเกิดจากการกระทำของมนุษย์ เช่นนะคะ การทดลองระเบิดปรมาณูเพื่อสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำนะคะ และแรงระเบิดนะคะ ที่เกิดมาจากการทำเหมืองแร่ค่ะ ส่วนเหตุผลที่2นะคะ แล้วก็เป็นสาเหตุหลักในการเกิดแผ่นดินไหวนะคะ ก็คือการเกิดขึ้นตามธรรมชาติของเขาเองนะคะ ซึ่งก็คือการที่เปลือกการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกนะคะ ทั้งนี้นะคะ ทฤษฎีกลไกการเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยที่ได้รับการยอมรับในปัจจุบันนะคะ ก็มี 2 ทฤษฎีด้วยกันค่ะ คือ 1 นะคะ ทฤษฎีที่ว่าด้วยการขยายตัวของเปลือกโลกนะคะ โดยแผ่นดินไหวเนี่ยเกิดจากการที่เปลือกโลกนะคะ เกิดการคดโค้งโก่งตัวอย่างฉับพลันนะคะ และเมื่อขาดออกจากกันเนี่ยจะปลดปล่อยพลังงานออกมาในรูปแบบของแผ่นดินไหวนั่นเองค่ะ ในที่นี้นะคะคำว่าวัตถุในที่นี้ก็คือแผ่นเปลือกโลกนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ทฤษฎีที่2นะคะ คือว่าด้วยการเคลื่อนตัวของรอยเลื่อนนะคะ กล่าวคือเมื่อรอยเลื่อนเกิดการเคลื่อนตัวถึงจุดหนึ่งนะคะ แผ่นเปลือกโลกนะคะ หรือวัตถุเนี่ยจะขาดออกจากกันและเสียรูปเป็นอย่างมาก พร้อมทั้งปลดปล่อยพลังงานออกมามหาศาลนะคะ ในรูปแบบของแผ่นดินไหว และหลังจากนั้นก็จะคืนตัวกลับสู่สภาพเดิมนั่นเองค่ะ ขอโทษนะคะ precursory นะคะ phenomena นะคะ คือหมายถึงนะคะ สิ่งที่บอกเหตุก่อนเกิดแผ่นดินไหวนะคะ หรือปรากฏการณ์ล่วงหน้านั่นเองค่ะ อาจจะเป็นการเตือนภัยหรือสัญญาณที่บอกให้รู้ว่าอีกไม่นานจะมีแผ่นดินไหวนะคะ เกิดขึ้น ซึ่งในอเมริกานะคะ รัสเซีย จีน ญี่ปุ่นเนี่ยก็ต่างให้ความสนใจและพยายามค้นคว้าเกี่ยวกับปรากฏการณ์นี้นะคะ กันอย่างมากนะคะ ซึ่งที่ยกมาเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างทางวิชาการนะคะ คือ 1 พื้นดินเกิดการยกตัวขึ้นมาอย่างผิดปกติ 2 มีความเข้มข้นทางสนามแม่เหล็กโลกเนี่ยเปลี่ยนไปในบริเวณนั้น 3 สภาพการนำไฟฟ้าของหินเนี่ยเปลี่ยนไป 4 เกิดแผ่นดินไหวเล็กๆ เกิดขึ้นก่อนเป็นการเตือนภัยนะคะ แล้วก็ 5 ค่ะ มีปริมาณแก๊สเรดอนในบ่อน้ำสูงกว่าปกตินั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เราก็สามารถดูได้ดูใน เพจบอกทางอื่นได้นะคะ เช่นการที่สัตว์เนี่ยมี reaction ที่เปลี่ยนไป การที่นกเนี่ยเคลื่อนที่ย้ายถิ่นการบินของฝูงนก หรือว่าจะเป็น เหตุการณ์นะคะบริเวณประเทศเพื่อนบ้านนะคะที่เกิดแผ่นดินไหวขึ้นมาก่อนเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะ รับรู้หรือว่าคาดการณ์ไว้ก่อนได้ว่ามันอาจจะมีโอกาสมาถึงในประเทศเราหรือบ้านเราหรือเปล่าค่ะ ต่อมานะคะเมื่อเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยเราควรทำยังไงนะคะกรณีที่ยกมาเนี่ยจะเป็นกรณีขณะเกิดแผ่นดินไหวนะคะแต่แน่นอนว่าก่อนที่เราจะเกิดแผ่นดินไหวเนี่ยเราควรจะมีความรู้เกี่ยวกับแผ่นดินไหวเบื้องต้นเอาไว้ก่อนนะคะแล้วก็ควรจะมีความช่ำชองในการใช้เส้นทางรอบๆบริเวณของเราเนี่ยว่าโอเคเขาจะตั้งศูนย์ช่วยเหลือตรงนี้นะคะแล้วเราควรจะขับรถภายในเส้นนี้เพื่อหลีกเลี่ยงรถติดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ควรจะมีความรู้เบื้องต้นในการปฐมพยาบาลแล้วก็มีความรู้รายละเอียดเบื้องต้นเกี่ยวกับแผ่นดินไหวเก็บเอาไว้ค่ะ และอย่าลืมนะคะที่จะกักตุนอาหารแล้วก็ทรัพยากรต่างๆเก็บเอาไว้ไม่ใช่แค่กรณีของแผ่นดินไหวเท่านั้นนะคะเราสามารถที่จะเอาทรัพยากรตรงนี้เอาไปใช้ได้ทั้งน้ำท่วมหรือว่าพายุฝนเข้าอะไรเงี้ยค่ะแล้วไม่สามารถออกไปไหนได้ก็เป็นถือว่าเป็นความรู้ที่win-win กันทั้งสองฝ่ายเราก็คือได้ความรู้แล้วก็ได้เตรียมตัวเอาไว้ด้วยนั่นเองค่ะแต่ที่ยกมานะคะก็คือเมื่อเกิดแผ่นดินไหวนะคะสิ่งที่เราควรทำเมื่ออยู่ภายในอาคารนะคะคือ 1 ป้องกันศีรษะแล้วก็ไปหลบภายในสถานที่ที่ปลอดภัยเช่นโต๊ะที่แข็งแรง 2 ไม่ควรหลบออกไปข้างนอกหรือพยายามมากจนเกินไปในการปิดเตาประกอบอาหารหรือเครื่องใช้อื่นๆที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าค่ะ 3 เมื่ออยู่ภายในสถานที่ที่มีผู้คนจำนวนมากเนี่ยไม่ควรรีบไปยังทางออก 4 ไม่ควรอยู่ใต้หลอดไฟแบบแขวนหรือวัตถุอื่นๆที่อยู่เหนือศีรษะ 5 หากใช้ลิฟต์นะคะควรหยุดในชั้นที่ใกล้ที่สุดหรือถ้าไม่ใช้ลิฟต์ได้นี่ก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆค่ะ ต่อมานะคะเมื่ออยู่ภายนอกอาคารนะคะสิ่งที่ควรปฏิบัติดังต่อไปนี้ค่ะ 1 อยู่ห่างจากอาคารในกรณีที่อาจจะมีผนังถล่มนะคะป้ายสัญญาณต่างๆหรือกระจกจากหน้าต่างร่วงลงมาแตกได้นะคะ 2 นะคะอพยพให้เข้าไปอยู่ในอาคารหากอาคารนั้นดูเหมือนว่าจะแข็งแรงนะคะ 5 ระมัดระวังกำแพงบล็อกอิฐหรือเครื่องจำหน่ายสินค้าอัตโนมัติร่วงลงมาทับค่ะ 4 พยายามอยู่ให้ห่างจากภูเขาหรือเนินที่มีความเสี่ยงว่าจะเกิดหินร่วงหินถล่มค่ะอันนี้บังเนาะหินร่วงหินถล่มแล้วก็ 5 นะคะเมื่อขับรถ ไม่ควรชะลอรถโดยทันทีนะคะ ก่อนอื่นควรเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินนะคะและลดความเร็วลงแล้วก็ควรทิ้งถ้าลงมาจากรถนะคะก็ควรทิ้งกุญแจรถเนี่ยเอาไว้ด้านหน้ารถค่ะ แล้วก็หลังจากเกิดแผ่นดินไหวนะคะสิ่งที่เราควรทำก็คือเช็คตัวเองเช็คคนข้างๆนะคะเช็คสภาพโดยรอบว่าเราสามารถจะออกไปได้หรือไม่นะคะแล้วก็ หากบาดเจ็บหนักเนี่ยก็ควรปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนแล้วก็ นำส่ง โรงพยาบาลนะคะแล้วก็ควรจะแน่นอนว่าก็คือควรจะหาทางหนีทีไล่เอาไว้ว่าเราควรจะพอเราจบแล้วเนี่ยเราควรจะต้องไปที่ประสบภัยตรงไหนนะคะเส้นทางต่างๆควรจะทราบเอาไว้ค่ะ นี่เป็น จบของการนำเสนอเกี่ยวกับธรณีพิบัติภัยนะคะแผ่นดินไหวของหนูแล้วค่ะก็คือจริงๆการที่ได้ทำ research เรื่องนี้เนี่ยทำให้หนูรู้ ในมุมอื่นๆของแผ่นดินไหวได้เยอะมากคือตัวหนูเองหนูทราบอยู่แล้วว่ามันเกิดมาจากการที่มันเกิดจากแรงเค้นนะมันเกิดจากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอเข้ามาสืบดูเนี่ยก็เข้ามาสืบค้นดูเนี่ยก็เห็นว่าเฮ้ยมันมี บางอย่างที่เรายังไม่ทราบก็คือพวกทฤษฎีที่ทำให้เกิดแผ่นดินไหวอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูไม่ทราบมาก่อนเลยก็ถือว่าเป็นการหาความรู้ด้วยตัวเองแล้วก็เป็นการเตรียมพร้อมนะคะหากเกิดเหตุการณ์อย่างงี้เกิดขึ้นนั่นเองค่ะก็ขอบคุณคุณครูที่รับชมด้วยนะคะขอบคุณค่ะ เย้